โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาทดสอบลูกกิวทุกคนซึ่งตัวละครที่ผมทำการทดสอบเนี่ยนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กร่างสองครับทุกคนผมบอกเลยนะว่าเป็นอดีตลูกรักของผมอีกตัวนึงเลยนะเพราะว่าแต่ตอนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยผมทำการปั้นแล้วก็วุฒิสามดาวเรียบร้อยฮะทุกคนถือว่าโอเคอยู่นะได้เห็นชิบะบอมแน่นอนฮะทุกคนแล้วก็ห้าดาวมั่วทุกคนค่าบานตัวเดียวคือห้าล้านนะโอเคไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แหละ เจ้านี่คือแปดแสนทุกคนถ้าเทียบกับลูกกิวผมก็โคตรน้อยเลยไงส่วนอาวุธก็คือเป็นอาวุธของปู่บอมฮะทุกคนนั่นก็หมายความว่าปู่บอมไม่มีของอยู่แล้วฮะ <laughs> ปู่บอมไม่ได้ออกอยู่แล้วฮะก็ทำการไปทดสอบลูกกิวดีกว่าทุกคนทดสอบลูกกิวของเดือนสิงหาคมนะทุกคนผมก็ทำการลงคลิปนี้ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดนะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึง ผมน่ะเป็นสายฟรีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนี่เผื่อคนที่มาเข้ามาดูใหม่นะ นี่ฮะแม้เป็นสายฟรีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะศูนย์แบงค์ฮะ ก็ถ้าผมจะแพ้ลูกกิวเยอะก็ไม่แปลกทุกคนนะว่าลูกกิวผมมีทั้งสายเติมสายฟรีเนาะเราก็แค่มาทดสอบเฉยๆให้ทุกคนเป็นคอนเทนต์เฉยๆไม่มีอะไรมากฮะส่วนคนที่อยากให้ผมใช้ทีมเต็มทดสอบลูกกิวเนี่ยเดี๋ยวรอเจนอมาเดี๋ยวรู้กันฮะบอกเลย ผมขออนุญาตท้าสู้คนที่มีค่าพลังคือยี่สิบล้านขึ้นไปนะแบบว่ามันได้แบบสูสีนะส่วนคนที่แบบค่าพลังยี่สิบล้านลงมาเนี่ยผมขออนุญาตย้ายไปทดสอบของปั้นตัวแปดแสบดะแล้วกันฮะทุกคนคนแรกคือเมอร์ซี่ซีโดแล้วกันมาเปิดมาด้วยตัวบอสของกิวฮะมามาทุกคนผมทำการเปิดก่อนด้วยโซนิกฮะทุกคนแต่ว่าเขาใช้วิชาดาบมาก่อนนะพาสีเลือดจะตีวิชาดาบแสงดาวมาเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหร้อยล้าน damage ทุกคนแรงมากเลยนะงั้นก็ขออนุญาตฝากสิงกระแสตอมอีกแล้วกัน นายใช้วิชาดาบใส่ใครเออโอเคหลบหลีกได้หมดเลยฮะไล่ตีหนึ่งทีโอเค แล้วขึ้นจีบอกยี่ไปปึ๊บปึ๊บป้าหนึ่งทีคนหนึ่งล้านหกแสน damage หรือสิบหกล้านไม่รู้นะก็ระเบิดลมเล็กน้อยให้คนลมเย็นๆจากนั้นก็ฝั่งสีเงารอบที่สองนะคนแล้วก็ใส่คิงนะ แล้วคิงเอนจินไปเสียงความหวังจากนั้นก็ชิบะบอมให้ทุกคนปุ๊บเปี้ยงเป็นไงโอ้โหหนึ่งล้าน damage โคตรน้อยเลยฮะทุกคน <laughs> แต่นี่ค่าโจมตีไงน้ำจิ้มน้ำจิ้ม basic เพราะฉะนั้นไล่ตีหนึ่งทีนะ สเปียร์หนึ่งทีแล้วปลาหนึ่งปลาสองไปฮะใส่เมอร์ซี่ซีโร่แล้วก็คิงเอนจินซ้ำต่อเนื่อง แล้วชิบะบอมรอบที่สองเป็นไงล่ะแปดแสน damage ในคนไม่ค่อยแรงแล้วก็ปั่นพันองศามาของแท้ทุกคนโอ้โห แรงมากเลยทุกคนไล่โจมตีน่ะเรือต่อยมาโอ้โห damage มันถ่ายจากผมมากเลยนะ โอ้วิชาดาบแสงดาวมาร้อยล้าน damage โอ้โคตรแรงแต่เราไม่หยองไงมาชิบะขออนุญาต buff ให้ชิบะบอมก่อน เรียบร้อยมาไล่ตีหนึ่งทีใส่ฮอมาเตอร์ แล้วก็รับไปซะชิบะบอม ปึ๊บปังเป็นไงสิบล้าน damage โอ้โหโคตรน้อยเลย <laughs> น้อยจริงฮะทุกคน งั้นก็ได้เวลาปิดเกมมาทุกคนลาก่อนนะ ตรงต่อยคือโยกมาโอเคหนึ่งร้อยล้าน damage คือโยเรียบร้อยทุกคน พ่ายแพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วโดนไปศูนย์ต่อหนึ่งนะทุกคนโอเคมาคนที่สองเลยแล้วกันคนที่สองนั่นคือน้องทีทาวัฒน์ฮะมาน้องทีทาวัฒน์ก็ทีมก็ประมาณนี้นะคนเป็นโกเอสึด้วยนะก็มาลุยเลยฮะซอมบี้แมนของน้องทีทาวัฒน์ทำการเปิดก่อนนะคนมาอีกามีด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดเลยใบไม่หมูมาทุกคนอุ้ยโอ้โหเปิดมาสามสิบแปดล้านแล้วฮะทุกคนแรงมากนะแล้วก็ อย่าบอกนะว่าโอ้โหโคตรแรงเลยหกร้อยล้าน damage ทุกคนโอ้โหติดโล่สี่ตัวเลย แรงโคตรโคตรอะแรงฝุดๆเลยนะ แล้วก็ลูกเตะบาทาและเงาใส่ซุยเลียวทุกคนตายเรียบร้อยเพราะว่าลบโล่ไง แล้วคือจิ๋วยี่ผมสดคืนไปไงทุกคนไม่ยอมแพ้ไงโอเคฮะ จากนั้นก็มาเลยจิ๋วโจมบาหนึ่งปาสองไปใส่แถวกลางแล้วก็ฟินิกแมนอย่าบอกนะว่า เอื้ออุ้ยยังไม่ตายทุกคนนึกว่าตายด้วยฟินิกแมนด้วยนะ ลูกเตะบาทาและเงาปิดฉาทุกคนเรียบร้อยฮะสวยงามเลยนะ โนไปศูนย์ต่อสองนะทุกคนมาที่คนที่สามนะคนหน่อยดูซิคนที่สามใครเอ่ยเฮ้ยคือเมอร์ซี่ชูรี่ออนฮะทุกคนหน่อยดูซิโอเคมาค่าเวลาคือห้าสิบห้าล้านนะคนนี้ก็ถือว่ามาก็ดีนะทุกคนมาลุยเลยฮะมาทุกคนส่วนนี้เขานำการเปิดก่อนทุกคนมาโอ้เขามีคอกิเลชุบด้วยอ่ะเนี่ยนั่นในเกมยื้อเนี่ยรอบเนี้ย หาคนสังหารมาทุกคนตัดลูกไฟผมเรียบร้อย <laughs> ไม่มีลูกไฟเล่นเหลือหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็โอ้โหมีฮไน ลาก่อนนะทุกคน โอ้โหโคตรแรงอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเลยนะจากพระเอกตายเรียบร้อย ได้หาคนสังหารมารอบหนึ่งครับทุกคน โหมาไม่พักเลยนะ แล้วก็คิงเอนจินสวนต่อมาทุกคนแต่ว่าคิงเอนจินล่าธรรมดาอย่างก็คือจิ๋วยี่ผมสวนคืนไปไงปึ๊บเปี้ยงโอ้โหเจ็ดแสน damage ฮะ คือเยอะ ไม่ทีนี่มั่งที ส่วนเขาช่วงใหม่รอบนี้ทุกคนหวังสตาร์ทหมดทีมนะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเท่าไหร่เก้าล้าน damage เนี่ยค่าล่าโจมตีเนี่ยแล้วคิงเอนจินซ้ำต่อเนื่อง โอเคคนน่าจะรู้ผลเรียบร้อยนะก็โซโล่เขาโชว์มาอีกรอบหนึ่งฮะปิชะ โหโคตรแรงอ่ะรอล้าน damage คนสตาร์ทหมดทีมเนี่ยไม่น่าเล่นละฮะทุกคน อย่าซาก้าซ้ำต่อสตาร์ทเมื่อกี้ผมได้เรียบร้อยฮะมาที่คนที่สี่ทุกคนไหนดูซิ คนที่สี่อะไรเลดี้นี่ผมขออนุญาตไม่ท้าสู้นะเพราะเป็นไอดีรองผมนะเอาไว้ประดับทีมเฉยๆแหละแล้วก็คนที่สี่ก็คือคุณอาซึมะแล้วกันมาค่าเวลาคือเจ็ดสิบล้านฮะทุกคนมาลุยเลยฮะ มาคนซอมบี้แมนของด้านกลางเปิดก่อนนะทุกคนมาชาตอมิมาทุกคนปาหนึ่งปาสองปาสามเปี้ยงมาหนึ่งทีนะคนสิบเก้าล้าน damage ทุกคนแรงมากนะแต่ก็ซอมบี้แมนยิงมา วิววนมาหนึ่งทีโอเค อย่างนี้ก็คืนจีบยี่เขาสวนคืนมาทุกคนโอ้โห ขอแท้สี่ร้อยล้าน damage โคตรแรง โห พระเจ้ากีตาผมนี่เทียบไม่ติดเลยนะน่ะเขาโชว์มาอีกรอบนึงทุกคนติดโล่นะโอเคยังไหวอยู่ แต่ว่าผมจะมีสิทธิ์สวนหรือเปล่านะปาดใส่โล่ผมด้วยแต่ถ้าของสวนคือไปทุกคนนั่นแหละดู damage แท้จริงหกแสน damage โอ้โห มันฟ้ากับเหวเลยน่ะ แล้วก็ไว้ผมมาอีกรอบหนึ่งฮะทุกคนแล้วเคียนจี้ซ้ำต่อเนื่องมานะ แล้วคือจีโพซี่เขาสวนคืนมาอีกรอบหนึ่งโอเคทุกคนแล้วน่าจะทำการรู้ผลเรียบร้อยนะที่จะแสงดาวมาอีกรอบหนึ่ง เปี้ยงโอเคฮะอันโดนไปศูนย์ต่อสี่แล้วฮะทุกคนเป็นไงเล่นสวยไหมไข่ต้มฮะมันต้องมีสักคนแหละที่เราต้องชนะนะไม่มีทางได้สูงแน่นอนมาฮะทุกคนคนต่อไปนั่นก็คือคนที่ชื่อว่าโคซอหนึ่งสองเจ็ดสามสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองอะไรไม่รู้ฮะทุกคน <laughs> โอเคฮะเป็นตัวเลขนะก็ถือว่าตึงฮะทุกคนค่าพลังคือเก้าสิบสองล้านนะเยอะสุดในกิลด์ฮะตอนนี้นะมาคนสนิทเขาร่างการเปิดก่อนทุกคนมาลาก่อนนะลูกไฟของฉัน หาโฟสหามาทุกคนไม่เล่นแล้วฮะเรียบร้อยห้าสิบหกล้าน damage แล้วคีนจี้เขาสวนคืนมาฮะทุกคน คือโยกมาโอ้โหสวา damage เลยเหรอตายแล้วทุกคนแล้วก็หัวมาใส่แถวกลางปึ๊บเปี้ยงโอ้โหสิบห้าล้าน damage เลยเหรอ เมื่อกี้ผมนี่ตึงทุกคนเลยนะเนี่ยถือว่าตึงมากทุกคนเพราะว่าค่าพลังมาห่างมากเลยไง คือโยกไปอย่างทีแล้วก็มาเลยจีโจผมปาหนึ่งปาสองไปนะแล้วคีนจี้ไม่โอเคฮะไหวอยู่นะ คือโยกมาโอ้โหต่อโคตรแรงนะคนข้างหลังแล้วจะตีน่ะเรียบร้อยนะลาก่อนม้า ทำดีมากเลย เรียบร้อยคนหาหมดทีของแท้นะเร็วมากฮะรอบนี้อ๋อโดนไปสู่ต่อห้าแล้ว <laughs> สู่ต่อห้าแล้วทุกคนคนต่อมาคือคนชื่อว่ามีแมวน้ำเหมือนกันฮะมาค่าละคือหกสิบสี่ล้านนะก็ถือว่าตึงแน่นอนฮะรอบนี้มาโซยแมนของหน้าการเปิดก่อนทุกคนมา มาไม่หมูมาก่อนฮะทุกคนหนึ่งทีเท่าไหร่โอ้โหสิบหกล้าน damage ฮะทุกคนแรงมากเลยนะจากนั้นก็ คือจิวิเขาสดคืนไปไงทุกคนปุ๊บเปี้ยหนึ่งทีฮะโอเคสี่แสน damage คือโยกไปหนึ่งทีโอ้โหสอดโคเบาอะซูริว แล้วปาหนึ่งปาสองไปฮะโอเค จากนั้นก็ขีนจี้สวนต่อไง จากนั้นก็ชิบะบอมไปนั่นแหละโอ้ก็จะได้เห็นก็ไม่ทีนึงมาอย่างทีแล้วก็ปาหนึ่งปาสองมาโอเคฮะแล้วก็ซอมบี้แมนฮะยิงไปวิบวมานะ คือมาต่ออย่างทีฮะโอ้โหแรงมากเลยนั่นน่ะ จากนั้นก็กินกันชุบมาทุกคนโอ้โหอันนี้ยังแรงห้าสิบแปดล้าน damage คือโยมาหมดทีเลยหรือไม่ ไม่ไม่ คือโยโอเคฮะไม่ต่อยแล้วนะงั้นก็ขออนุญาตฝั่งสีเงาใส่ซอมบี้แมนเลยแล้วกัน เพราะว่าเรารู้ผลคนน่าจะรู้ผลเรียบร้อยนะบาบอม ปึ๊บปึ๊บเปี้ยสิบหกล้าน damage สิบเจ็ดล้านเลยฮะทุกคนโอเคแค่นั้นแหละทุกคนเรียบร้อยโนไปเท่าไหร่ไม่แน่ใจแล้วฮะทุกคนตอนนี้ผมไม่แนะนำละคนต่อมานั่นคือคนที่มีชื่อว่าดากอนเจ็ดฮะทุกคนมาคุณดากอนนะอืมทีมเขาก็มีจากเขาเด็ดเหมือนกันนะเนี่ยงั้นผมต้องไม่แพ้แล้วล่ะมามาทุกคนผมนำการเปิดก่อนแล้วไงโอเคมาในเวลาเปิดก่อนแล้วขอแยกฝั่งสีเงาใส่จากเขาเด็ดแล้วกัน เปี้ยงโอเคฮะสี่สิบล้าน damage ตอนที่ใส่เบสกาดแล้วขึ้นจิ๋วยี่ไป เปี้ยงหนึ่งทีทุกคนเฮ้ยหนึ่งร้อยล้านแล้วโอเค ในที่สุด damage ก็แต่หนึ่งร้อยล้านสักทีนะ ระบบสนามเราต่อเนื่องทุกคนโอเคต่อเนื่องนะแล้วคีนจี้ซ้ำต่อเนื่องแล้วก็ชีบะบอมต่อ เปี้ยงโอเคฮะเจ็ดล้าน damage นะแล้วขึ้นจิ๋วยี่ซ้ำต่อเนื่องทุกคนนั่นแหละสวยงามแต่ว่าเขามีฝึกอาชีพไง แล้วคีนจี้ซ้ำต่อฮะแล้วชีบะบอมต่อเนื่องเฮ้ย damage เยอะมากเลยนะยี่สิบสามล้าน damage ฮะ หายถือโคโรเซอร์อีโตโมโยมาฮะ เยซาก้าทำต่อใส่ม้าผมนะแต่ว่าติดหลบหลีกนิดนึงเดี๋ยวไซแมนลงไปนอนต่อฮะทุกคนแล้วก็กระหน่ำเหมือนแล้วกันเพื่อชีบะบอมแรงขึ้น ตอนที่ไซเมซากาเรียบร้อยเกือบตายแล้วก็ขึ้นจิ๋วยี่ทำต่อเนื่องฮะปึ๊บป้าหนึ่งทีห้าแปดสี่ล้าน damage นะ รอบนี้มันต้องอย่างนี้สิเห็นสูสีหน่อยที่บาบอมไป ปึ๊บปึ๊บปังเป็นไงห้าล้าน damage ฮะแล้วก็เอาให้ชัวร์ทุกคนบีบบอกที่เลย ม้าตาย ตอนที่ใส่ซูริว ถ้าเกิดว่าซูริวตายรอบนี้คือปีศาจได้เลยนะซูริวลาก่อนนะ เราต้องชนะเท่านั้น เปี้ยง เรียบร้อยแล้วคนชนะแล้วไงโอเค อย่างน้อยเราก็สูสีคนรอบนี้นะมาทุกคนคนต่อไปนั่นก็คือพี่กล้ามโตทุกคนโอเคมาพี่กล้ามโตนี่ก็เมนหลักเขาก็กระบอลเหล็กนะโอเคมาลุยเลยฮะมาทุกคนผมทำการเปิดก่อนตามค่านะคนแต่ว่า speed ไม่มีปัญหาแต่ว่าที่น่ากลัวคือกระบอลเหล็กเขานะขอรังแกลินลินเขาหน่อยละกันฟอร์ซิงก็ใส่ลินลินฮะทุกคนโอเคฮะ จากนั้นก็ต่อหนึ่งทีใส่คิงเอนจินแล้วก็คืนจิบยี่ไปปุ๊บ บ้านหนึ่งทีทุกคนสี่สิบเจ็ดล้าน damage ทุกคนแล้วก็ระเบิดสนามเล็กน้อย แล้วก็ฝาสิงห์ใส่ทองมาสเตอร์ทุกคนหนึ่งทีนะเกือบตายแล้วฮะทุกคนแล้วก็คิงเอนจินซ้ำต่อเนื่องแล้วก็ชิบะบอมไปเท่าไรเปี้ยงโอ้โหสี่ล้าน damage แล้วขึ้นจิบยี่ไปฮะทุกคนถึงแม้เขาเนี่ยได้เปิดก่อนแต่ว่า ไม่แน่ใจนะว่าจะชนะชัวร์แล้วก็ปาหนึ่งปาสองให้คนใส่คิงนะแล้วคิงเอนจินซ้ำต่อเนื่อง ชิบะบอมไปฮะทุกคนสิบหกล้าน damage นะโอเคฮะยังน้ำจิ้มอยู่อ่ะแล้วเขาคิงเอนจินส่วนคือมาทุกคน แล้วหัวมาใส่ทัศนกิจผมด้วย อึ๊บเปี้ยงโอเคฮะสี่ล้าน damage ไหนว่ามิดทีเนี่ยมั่งที แล้วก็ซี่ฮะปั่นพันองศามานะ ปั้งโอเคฮะจากนั้นก็คีนจิ้นเลยแล้วกัน ฮะแล้วก็มาขึ้นจิบยี่ไป เปี้ยงฮะสี่สองล้าน damage นะแล้วก็ระเบิดสลับมาเล็กน้อย ปึ๊บโอเคฮะแล้วก็พี่แบบบอมไป ปึ๊บปึ๊บปั้งใส่สองล้าน damage ทุกคนโอเคฮะโบลอตายนะ ตอนที่แล้วพี่ดำก็ขอมาเซตหยอกฮะทุกคนหนึ่งทีนะ ไม่ที่เดินมาสามสิบล้าน damage แล้วก็เขียนจิ้มมาทุกคนลาก่อน แถวไหนไม่รู้แหละที่ตัวหัวละ ปึ๊บปึ๊บโหถ้าเมื่อกี้ผมด้วยเหรอปั้งโอเคเจ็ดสิบล้าน damage ฮะเกือบตายนั่นแหละ ไม่ทีเนี่ยมั่งทีงั้นก็เอาให้ชัวร์เหมือนเดิมนะทุกคนมาบีบใส่ ราชาแล้วกัน ก็ขอ หมัดมังกรเหินนภาแล้วกัน ปั้งโอเคฮะยี่สิบเก้าล้าน damage คือโย คือโยไปโอเคที่น้ำเกือบตายแล้วน่ะติดไม่ยอท้อนะทุกคนเสียดายหน่อยนะ ลาก่อนนะแถวกลางยังไม่ตายใช่ไหมโอเคร้อยล้าน damage ยังพอไหวอยู่นะทุกคนแล้วก็ฟาดมาอีกรอบนึง สารพัดกี่ผมฮะทุกคนไหวไหมหกสิบเก้าล้าน damage ทุกคนโอเค ไม่ทีนึงมาอีกทีฮะคนยังพอได้อยู่นะแต่ว่าน่าจะเป็นเกมยื้อหน้าดูเลยฮะเอาไว้เราเข้ามาสู้แบบ ตัวตัวรอบนอกแล้วกันฮะแล้วน่าจะรู้ผลเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วคนโดนไปหนึ่งต่อเจ็ดมั้งคนต่อมาคือคนภาษาจีนนะทุกคนมาภาษาจีนเหลืออีกกี่คนเนี่ย โง่เหลือเยอะเลยเนี่ยถ้าเราเมื่อกี้ผมก็เยอะเหมือนกันฮะโอเคมามาทุกคนเขาทำการเปิดก่อนทุกคนมาโหตัวนี้เขาทำการเปิดก่อนเนี่ยแย่แล้วสิ ลาก่อนร้านลูกไฟของฉัน เรียบร้อยเอ้ยอย่างน้อยลูกไฟเหลือสามงั้นก็คีนจิ้นมาทุกคนแต่ว่าเราก็เสียเปรียบอยู่ดีเพราะว่ามีทนายเขาด้ามการเปิดก่อนไง โซโล่โชคมา อย่าบอกนะว่า หกสิบล้าน damage ทุกคน stun ไปนะสองตัวแล้วก็ซูริวตัดมันทีสามสิบล้าน damage แล้วคือจีบยี่สดๆคืนไปไงทุกคนป้าหนึ่งทีโอเค คือโยแล้วเข้าไปป่าหนึ่งป่าสองฮะทุกคน ชิบะว่าไปนั่นแหละสี่สิบห้าล้าน damage ต้องงี้ มันต้องจังซี่เราบอกเลยเข้ามาหัวหนึ่งทีทุกคนแล้วก็ป่าหนึ่งป่าสองมานะเขียนจี้เขามา แล้วก็โซโล่โชว์มา แต่ถ้าสปากีซัน stun ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามีแก้สถานะ stun อยู่ คือโยกมาโอเคฮะ เย็นแล้วเข้ามาหัวใส่สปากีผมด้วยโอ้โหแรงมาทุกคนยี่สิบสามล้าน damage หลังจากนั้นก็เข้ามาป่าหนึ่งป่าสองนะแล้วเขียนจิ้นไปฮะทุกคนที่แบบบอมไป ปึ๊บปึ๊บโอเคสามสิบสี่ล้าน damage ทุกคนโอ้โหไม่มีใครตายเลยน่ะต่อหนึ่งทีฮะ แล้วขึ้นจิ๋วยี่ไป ป้างโอเคห้าสิบห้าล้าน damage ขอตาสักตัวยังดี นั่นแหละม้านายตายไปซะป้างโอเคฮะ ม้าเกือบตายทุกคนแต่ว่าติดโล่นั่นน่ะ เห็นจิ้มไปฮะทุกคน แล้วก็ชิบะบอมไป โอเคฮะยังน้ำจิ้มอยู่ฮะม้า damage ฮะ ซูริวอย่าบอกนะว่านายน่ะ จะทำอย่างนั้นสินะ คือโย คือโยโอเคซูริวโชมาเรียบร้อยคนปีศาจแน่นอนไม่มีสปากิสั่งอย่างนี้ เออสตาร์สามตัวลาก่อนพ่ายแพ้อีกแล้ว <laughs> พ่ายแพ้แล้วฮะคนต่อมาก็คือคุณเมอร์ซี่บีซีลิงฮะว้าวโอเคมามาคนสมัยใหม่เขาหน้าการเปิดก่อนทุกคนมาไม่บัวมาทุกคนหนึ่งทีนะหกล้าน damage ฮะโอเค เฮ้ยเมสกาล่างนี้ไอ้ยาเพิ่งเคยเห็น <laughs> ผมนึกว่าไม่มีใครสุ่มนะเนี่ยก็เขียนจี้มานะ แล้วก็เมทีหนึ่งมาหนึ่งทีโอ้โห ร้อยล้าน damage เลยเหรอดาชาเนี่ยนะ โอ้โหดาชาร้อยล้าน damage แล้วคือจิ๋วบอกยี่คือไปไง แล้วขี้ของสวนคือไปไงทุกคน แล้วชิบะบอมไปนั่นแหละโอเคยี่สิบล้าน damage ไม่น่าเกลียดอะไร แล้วสมัยแม่เขาก็ไปวิ่งหมูมาฮะแล้วโคเซโฮโฮมาโอ้โห รอล้าน damage เช่นเคยคนจับพระเดชตาเรียบร้อยนะงั้นก็ขออนุญาต คามุยคามุยก่อนฮะ เออเรียบร้อยฮะคนต่อมาคือคุณอาบะอาบะบะฮะทุกคนมาทุกคนคีน่าสองขอด้ามการเปิดก่อนทุกคนมา มาเลยแต่เขาใช้วิชาดาบแสงดาวมาก่อนปุ๊บเปี้ยงโอเคสิบสามล้าน damage ฮะก็คีนจิ้มมาขยี้หัวใจนิดนึงยี่สิบเก้าล้าน damage แล้วดวงมันตีใส่ซุยริวนะโอเคฮะแล้วขึ้นจีบที่ไปปึ๊บปึ๊บปังโอเค ซุยริวต่อหนึ่งที แล้วก็ปาหนึ่งปาสองไป หลังจากนั้นก็คีนจิ้นฮะแล้วชิบะบอมไปเท่าไรเอ่ยโอ้สิบล้าน damage เองแล้วก็ปาหนึ่งปาสองมานะคน แล้วคีนจิ้นมานะ ซุยริวก็ต่อยมาหนึ่งที แล้วตอมิฮะวิชาดาบแสงดาวมา ผมขออนุญาตฝากสีเงาใส่ตอมิแล้วกัน ฝากสีเงาใส่ตอมิโอเคฮะยังพอไหวอยู่ขึ้นจีบยี่ไปเปี้ยงใส่สิบเก้าล้าน damage แล้วก็ลมเย็นๆหน่อยละกันชื่นใจไหม นี่แน่แล้วก็ฝังสีเงานครใส่ด้วงนะโอเคฮะอาชุระคาโบโตะแล้วก็คีเอนจินซ้ำต่อเนื่องของผมนะจากนั้นก็ไป ชิบะบอมไปเปี้ยง สุริแล้วต่อยมา มันก็ถึงพามาทุกคนโอเค คือโย คือโยแรงมากนะคนสองลามั้งแล้วพาแล้วฟามานะคน แล้วคิงจี้ของสวนคืนไปนะคนมา ตอนนี้ที่ใส่ม้าม้าตายเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นจีบยี่ไปเปี้ยงใส่สองล้าน damage แล้วก็ระเบิดสนามแรงเล็กน้อยนะคน แล้วใจมาตกม้าตายตรงที่ซุยริวฮะรอบเนี้ย งั้นขออนุญาตชิบะออมแล้วกัน ปึ๊บเปี้ยงโอ้ไม่ใช่ดาวแสนดาวมานะคนฟันมาเปี้ยงหนึ่งร้อยล้าน damage นะคนโอ้โหโคตรแรงนะ แล้วฝังสีเงาใส่ซุยริว ฝังสีเงาหมื่นทิศแล้วขึ้นจิ๋วยี่ไป ป้างโอเคฮะหนึ่งล้าน damage แล้วก็ลมเย็นๆหน่อยนะ แล้วฝังสีเงาใส่ซุยริวอีกรอบหนึ่งฮะ ซุยริวไม่ตายซุยริวนายไม่ตายน่ะ แต่ว่าซ้ำต่อเนื่องตายไหมเปี้ยงโอ้โหยังไม่ตายอยู่ดีทุกคน อยากได้ rune อ่ะถ้าเกิดว่าใส่ rune ก่อนนะน่าจะมีโอกาสชนะอยู่ ซุยริวขอต่อมา แล้วพี่ดาวแสนดาวมานะคนฟันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมานะสามสิบล้าน damage จากนั้นซุยริวเขาก็มา โอ้โหแรงมากเลยน่ะเรียบร้อยครับสเกตผมตาย เรียบร้อยคนมาแพ้ไปฮะมาคนต่อไปน่าคือคุณยูโนมีนะเพราะว่าคุณเมอร์ซี่โชลี่ผมได้ทำการสู้ไปแล้วนะมีเกียววินนะฮะ มาคนเกียววินของด้านการเปิดก่อนนะคนมา เกียววินได้ทำการใช้ลูกเตะทอร์โดมานะคนปึ๊บเปี้ยง ไปสี่ล้าน damage นะคน stun ไปสองตัวแล้วก็ขึ้นจิ๋วยี่มาฮะแล้วลมเย็นๆมาหน่อยโอเคชื่นใจแล้วล่ะ เราขอสวนเลยแล้วกันนะลมเย็นของเราน่ะ เคยลืมมาต่ออย่างทีนะใส่แถวหลังนะห้าสิบสี่ล้านเลยเหรอ โคตรแรงแล้วคีนจิ้มมานะคนโอเค แล้วเควินเข้ามาเตะอีกรอบนึงใส่ยาคติด้วยลากร รอจากคติไม่เล่นละ แต่ขึ้นจิบยี่สวนคือไปก่อนฮะ ขอไปสูสีหน่อยแล้วกันค่อยข้าม เรียกต่ออย่างที จากนั้นก็คีนจิ้นฮะทุกคนฝาสีเงามาใส่ซับกีผมนะข้าสุดยอดด้วยไงไอ้ยาโคตรเท่ เรียกเข้ามาต่อยเฮียบอกนะว่าไม่หรอไม่หรอ สี่สิบห้าล้าน damage ทุกคน คือโยมาคือโยมายังไหวอยู่แล้วก็คือจีบยี่มาทุกคนสิบเก้าล้าน damage แล้วลมเย็นๆมาต่อเนื่อง นะขอย่าฝาสีเงาใส่เกวินแล้วกัน นี่แน่หลอดเลือดเหลือสิบสองไป ตอนยังที่ใส่บนรถแล้วขึ้นจีบยี่ซับต่อเนื่อง นั่นแหละหนึ่งร้อยล้าน damage นะคนแรงมาก แล้วก็ระเบิดสลับพลังให้น้อยฮะ โอเคฮะยังไหวอยู่นั่นน่ะโอเคทุกคนน่าจะรู้ผลเรียบร้อยแล้วฮะเราต้องชนะใช่ไหม อุ้ยชนะเฉยเลยทุกคนเฮ้ยงงนะเนี่ยแต่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่นานมากเลยนะน่ากินเวลาไปเยอะเลยแหละคนต่อไปคือคุณคุชิดะนะมา คุณคุชิดะสินะมาทุกคนผมนำการเปิดก่อนทุกคนมาแล้วขอฟังสัญญาใส่ซูริวเลยกันซูริวนั้นอ่ะลงไปนอนซะนี่แน่เหลือสามหลอดไป ตอนนี้ที่ใส่นั่นแหละ คืนจีบไปยี่ไปฮะทุกคนเปี้ยงฮะหกสิบล้าน damage โอเคโบลตายระเบิดสตาร์มาเล็กน้อยฮะปึ้ม แล้วฝังสีเงาให้ทุกคนใส่คีเอนจินนะหนึ่งทีแล้วก็คีเอนจินแล้วก็ชิบะบอมไปปึ้ง สองล้านสี่แสน damage คนแล้วคือจีบวิซ้ำต่อเนื่องอีกรอบหนึ่งฮะป้างโอเคผมว่าไงก็ชนะรอบเนี้ยเพราะว่ามีท่านนายเขาออกช้ากว่าผมไงชิบะบอมไปเท่าไหร่สิบสี่ล้าน damage ทุกคนโอเค เม็ดที่นี่มาทันทีฮะ สโลว์ช่วงมาเขาจะยอดด้วย สองแสน damage คนแต่ว่า stun สามตัวนะแต่ว่าก็เข้ากับสองตัวแหละ ว่าสมากิซังผมอะไม่มีทาง stun ได้ฮะเพราะว่ามี passive ลบล้างอยู่นะชิบะบอมไป โชว์หน่อย เปี้ยงโอเคสิบเอ็ดล้าน damage นะคนโอเคใช้ได้อยู่นะใช่ แล้วขึ้นจีบีช้ำต่อเนื่อง ป้างโอเคฮะสองล้าน damage คือโย คือโยขอขึ้นจีบยี่ก่อนข้ามเหมือนกัน ขึ้นจีบยี่ไปเปิบเปิบป้างฮะสามสิบห้าล้าน damage ต่ออย่างที่สันดาชายคนแต่ว่าน่าจะมีโล่อยู่ใช่ไหม มีหม้อยาท้ออยู่ฮะทุกคนระเบิดน้อยๆนะ เรียบร้อยทุกคนขอข้ามเลยแล้วกัน ชนะชัวร์ทุกคนมาคนต่อมาคือคุณ อินไม่มีหมึกฮะทุกคนมาสายฟรีอยู่ยากใช่ฮะทุกคนอยู่ยากมากฮะคนตอนนี้นะมาทุกคนขอเริ่มการเปิดก่อนทุกคนด้วยโซนินะมาฝั่งสีเงามาใส่โซนิผมโอเค หลังจากนั้นก็กดมาทุกคนกัดก่อนมานี่ไม่เห็นนานแล้วตัวนี้ เก้าสิบกาลา damage นะเมื่อกี้แล้วก็เคนจี้มาฮะโอ้เสียงเริ่มไม่มีนะทุกคน <laughs> โอเคฮะยี่สิบล้าน damage นะเมื่อกี้โซเดียวต่อยมา แล้วขึ้นจีบโซยี่ผมสวนขึ้นไปไงบอกขยี้โซเดียวต่อยอย่างทีแล้วก็เข้ามาปาหนึ่งปาสองไปสิบสี่ล้าน damage หลังจากนั้นก็เคียนจีนฮะทุกคนแล้วชิบะบอมไปปุ๊บเปี้ยงสิบล้าน damage ฮะจากนั้นก็เคียนจีนเข่าสวนขึ้นมาผมโคตรไม่ชอบเบต้ายื้อเลยนะเอาจริงอ่ะคือมันแบบนานมากฮะทุกคนซื้อต่อมาในที่ยี่สิบเจ็ดล้าน damage นะ ช่วยช่วยมา โอเคฮะทุกคน stun สองตัวนะ ฝังสีเงาใส่โบลอละกันตัวละครละครหลักนะนี่แน่ แล้วก็ฝังสีเงาทุกคนใส่ซูริวนะแล้วก็เคียนจินฮะทุกคนของผมไปจากนั้นก็ชิบะบอมไปปุ๊บเปี้ยง สี่ล้านสองแสน damage ทุกคนแล้วก็พอไหวอยู่ แล้วก็โซโลโชมา โคซีโฮโฮมาฮะทุกคนรอบต่อไปน่าจะเป็นการปิดฉากเขานะโอเคฮะ แต่หรือเปล่าเอ่ยห้าสิบแปดล้าน damage หกสิบสี่ล้าน damage ทุกคนโอเคบอลตายหนึ่งตัว ตอนหนึ่งทีถ้าใส่เมทัลในนะเกือบตายเหมือนกัน แล้วโกเรบาก็เข้ามาตีหนึ่งที ซูเรลเข้ามา uppercut หนึ่งทีฮะเพราะว่าไม่มีลูกไฟละ คืนจีบยี่ไปปี๊บปึ๊บปังเก้าสิบสี่ล้าน damage ทุกคนตายไปสองตัวนะก็น่าจะรู้ผลไปที่เรียบร้อยแล้วฮะทุกคน ปีอย่างถ้าเกมเพลนี่คือไฮนะ เรียบร้อยแล้วคนชนะเรียบร้อยนะต่อมาก็คือผมไม่เกย์ทุกคนมาผมไม่เกย์สินะมาคนโซเวียตแมนเขาด้านการเปิดก่อนทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่นี่คือมีเมทัลไนท์เต็มเลยนะ ก็ยังดีอยู่นะเพราะว่า stun ได้ฮะโซเวียตแมนเขาด้านการไปบุกมาฮะทุกคนจากนั้นก็อลอยโมเมนตัม <laughs> โอเคฮะ แล้วก็หวบมาใส่ทากีผมนะทุกคนหุ้ยแรงนะเนี่ย โอ้รอลา damage โอ้โหเกือบตายเลย เฮ้ยทำไมเขาแรงจังเลยอ่ะ โอ้โหโคตรแรงนั่นน่ะผมไม่เกณฑ์นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยแล้วขึ้นจิบยี่ไป สุดท้ายต่อหนึ่งทีนะทุกคน บาคาน่ะเราติดประมาทไปซะได้อืมแล้วเขียนจิ้มไปฮะทุกคน แล้วชิบะบัมไปเท่าไหร่สิบสี่ล้าน damage นะ แล้วซูเปอร์โมเมนตัมมา หัวมาใส่ซับกิผมไปแล้วเหรอ เปี้ยงโอ้โห เกือบตายแล้วน่ะแต่ยังดีมีโล่ฮะ โซลาชัวมาสตันใครเอ่ย โอ้จับให้เดี๋ยวสตันด้วยโอ้โหแย่ละ เขาโชว์มาอีกทีนึงฮะ ห้าสิบเก้าล้าน damage เลยนะโอ้โหตอนนั้นสี่ตัวเลยเหรอ ว้าวไม่ธรรมดานะน่ะ โคเซโฮมาเนี่ยคนแปดสิบห้าล้าน damage ฮะจับให้เด็กกับโซนิกตายเรียบร้อยซูเปอร์อารมณ์เมตัมผมโดนตั้มมาแล้ว ยอมเถอะ เรียบร้อยฮะลาก่อนเลย ป้างั้นทุกคนเรียบร้อยยี่สิบห้าล้าน damage นะคนพ่ายแพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วฮะข้อต่อมาคือรอตัวอวยให้ทุกคนมามาให้คนโซนิกของร่างกายเปิดก่อนนะทุกคนมาฝังสีเงาไปเลยนี่แน่สิบล้าน damage ทุกคนแล้วก็ ตอนหนึ่งที่ คือจีบยี่ไปปึ๊บปึ๊บป้าหนึ่งที่คนหนึ่งร้อยล้าน damage นะจากนั้นก็ ลมเย็นๆหน่อยละกันพัดๆหน่อย แล้วก็ชีบะบอมไปเปี้ยง หนึ่งล้าน damage แล้วป่าหนึ่งป่าสองฮะทุกคน แล้วก็คีนจิ้นไปโหมันมันไปเกมยื้อจริงๆนะไล่โยมตีอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ชิบะบอมไปฮะทุกคนยี่สิบล้าน damage แล้วมาป่าหนึ่งป่าสองนะ เอามาเดี๋ยวเข้ามาปั่นหนึ่งทีโอ้โห บอกว่าแม่เข้ามาตีแรงด้วยนะตัวนี้ ป้างโอเคฮะ ขึ้นจีบยี่ไป นั่นแหละคนแปดสิบเจ็ดล้าน damage ก็น่าจะรู้ผมไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนระเบิดไปนะเรียบร้อยทุกคนคนต่อมาก็คือคุณหมูอ้วนนะทุกคนมา มาทุกคนผมทำการเปิดก่อนทุกคนมาขอทำการใช้วิชาดาบแสงดาวมาก่อนนะทุกคนโอเคฮะพอสีเงาไปเลยนี่แน่แล้วก็ขึ้นจีบยี่ไป ป้าหนึ่งทีทุกคนเจ็ดสิบห้าล้าน damage นะ ก็ระเบิดสนามแล้วเล็กน้อยฮะ ปึ้งโอเคฮะ แล้วก็ชิบะบอมไปเปี้ยง สี่ล้าน damage ทุกคนแล้วก็ขึ้นจีบวิซ้ำต่อเนื่องนะติดโล่หมดเลยฮะ แล้วคีนที่ซ้ำต่อเนื่องแล้วชิบะบอมไปรอบนึงฮะทุกคนโอเค damage นะสมัยเข้ามายิงหนึ่งทีนะทุกคน ต้องมีข้าการมาฟันโอเคฮะถือว่าสวยงามเลยเก้าแสน damage ชิบะบอมมาไปฝูงนะฮะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่าชิบะบอมของเรามาของจริงนะ คืนจีบยี่ไปนั่นแหละฮะทุกคนสวยงามแล้วก็เหลือตัวเดียวสินะ โลนานอะแตะไปซะ เรียบร้อยแล้วคนชนะนะรอบนี้คนต่อมาคือคุณแฟมอีอีนะเหลือคุณโนเนมแล้วก็คุณจานไอซ์แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแล้วก็แฟมอีอีอีสี่คนแล้วทุกคนมา จะได้ผักเลี้ยวคอผมเริ่มไม่ไหวแล้วคนหลังจากที่กินน้ำเรียบร้อยแล้วโอ้คอก็ดีขึ้นนิดนึงฮะ <laughs> โอเคมาตอนนี้ก็ระยะเวลาคือห้าโมงสี่สิบเจ็ดนะมาคนผมทำการเปิดก่อนทุกคนมา แต่ว่าเขาได้ใช้วิชาดาบแสงดาวมาก่อนเปี้ยงโอเคหกแสน damage เอ้ยหกล้าน damage ดิงั้นก็ฝังสีเงาใส่นี่เลยแล้วกัน ฝังสีเงาใส่โซนิกเขาเลยติดโล่หนึ่งทีตอนทีฮะใส่โล่ แล้วขึ้นจิ๋มยี่ไปเท่าไรเอ่ยปึ๊บปึ๊บเปี้ยงฮะห้าสิบสามล้าน damage ในคนแล้วก็ ระเบิดสนามเราเล็กน้อยฮะ ป้างโอเคห้าสิบสี่ล้าน damage จากนั้นก็ฝังสีเงาซ้ำต่อเนื่องคนใส่โบลอสก็มากินเลยชิบะบอมเปี้ยงสิบล้าน damage ในคนโบลอสตายเรียบร้อย แล้วขึ้นจิ๋มยี่ซ้ำต่อเนื่องอีกรอบหนึ่งฮะทุกคนโอเคฮะ คือเยอะแล้วเข้าไปป่าหนึ่งป่าสองนะสิบสามล้าน damage แล้วก็คีเอนจินฮะทุกคน แล้วชิบะบอมต่อเนื่องอีกรอบนึงก็เข้ามาทำการฟันนะโอเคฮะสิบล้าน damage เหมือนกัน คือโย คือโยโอเคฮะยังพอไหวอยู่ แล้วคือจิบยี่ซ้ำต่อเนื่องให้คนใส่โล่นะนี่แน่ทำให้โล่หายไปก่อน แล้วระเบิดสนามเราเล็กน้อยฮะ ปึ๊บ โอเคฮะเรียบร้อยแล้วทำการปิดฉากละ ชิบะบอมปิดฉากซะปื้ม เรียบร้อยทุกคนก็ยังไม่ตายเหรอ อ๋อยังมีกระบองเหล็กนี่นา มันตายเกิดได้คนตานี้นะมาคนอีกสามคนสุดท้าย ในที่สุดมาคนคนต่อไปก็คือคุณ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะ มาคนคนนั้นการเปิดก่อนตามเคยนะคนมาฝั่งสิงห์ไปเลยต้องใช้หนึ่งทีคนโอเคฮะคือจิ๋วยี่ไปปึ๊บปึ๊บปังเสียแล้ว damage หลังจากนั้นก็ฟูบุกิให้คนเข้าไปซ้ำต่อเนื่องนะปึ๊บ มันน่าจะรู้ผลเรียบร้อยนะคนเพราะว่าข้าวเรามาต่างนะต่างกันตั้งยี่สิบล้านเนี่ย ที่แบบบอมต่อเนื่องนะคนปื้ม แล้วคือจิ๋วยี่ซ้ำต่อเนื่องนะคนปึ๊บปึ๊บป้างโอเค ชิบะบอมไปเปี้ยงหกสิบเก้าล้าน damage นะถือว่าแรงใช้ได้ แล้วก็มิดที่หนึ่งมา คือโยกมาอีกรอบนึงจากนั้นก็คือจิบที่ซ้ำต่อเนื่องฮะจากทำให้กี่ผมสุดน่ารักเรียบร้อยฮะตายเรียบร้อย อีกสองคนสุดท้ายนะคนโอเคจากนั้นก็ คุณจางไอต่อนะคนมามาคนผมทำการเปิดก่อนนะคนมาแต่ว่าของการใช้วิชาดาบแสงดาวมาก่อนเปี้ยงโอเคห้าสิบล้าน damage ขอย่าฝั่งสิงเงาใส่อะตอมิกนะกัน นายเปิดใส่ใครนะเมื่อกี้นี่แน่หลอดเลือดมันลดเลยฮะคืนจีบไปยี่ไป ป้าหนึ่งที่คนสะโฉล้าน damage นะแล้วก็ระเบิดสามมาเล็กน้อย ป้าโอเคห้าสิบสามล้าน damage แล้วหลังจากนั้นก็ฝังสีเงานะคนใส่อะตอมิกโอเค แล้วก็คีเอนจินต่อเนื่องเลยฮะแล้วชิบะบอมไป สองล้านหกแสน damage นะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วคือจิบยี่ไปฮะคนซ้ำต่อเนื่องนะโอเคฮะยังพอไหวอยู่ สุดแล้วต่อหนึ่งที่ แล้วไปป่าหนึ่งป่าสองฮะเก่งกันทุกคนเลยนะเนี่ยลูกคิวผมอะ ถึงแม้ข้าวเราจะห่างแต่ว่าสูสีอยู่ดีฮะเอาชิบะบอมไปฮะโอเคสี่ล้านเก้าแสน damage ไม่ใช่ดาวแสงดาวมาคนโอเคฮะพอไหวอยู่นั่นน่ะเจ็ดเจ็ดล้าน damage ฮะ แล้วขินจิ้มไป ได้เวลาใช้ชิบะบอมแล้วสินะ จะมีใครตายบ้างเอ่ย ตอนหนึ่งที่ คือจิ๋วยี่ไปก่อนทำลายโลกก่อนป้าหนึ่งทีสี่หกล้าน damage ทุกคน ก็ระเบิดสนามพลังเล็กน้อยนะ ปึ๊บ เกือบตายหมดทุกคนเหลือเพียงแค่สามตัวเท่านั้น ปิดฉากด้วยชิบะบอมไปเลย ปึ้งยี่สิบล้าน damage ทุกคนแล้วก็ลาก่อน ปึ๊บเรียบร้อยนะคนแล้วแล้วก็มาที่คนสุดท้ายนะคนมาคนสุดท้ายนั่นก็คือ ได้แก่คุณโนเนมนั่นเองมาแล้วคนผมทำการเปิดก่อนตามค่านะคนมาฝั่งสีเงาใส่กระบอกเหล็กเลยแล้วกันฝั่งสีเงาไปเลยนี่แน่ แล้วก็ต่อหนึ่งทีแล้วก็ขึ้นจีบยี่ไป ปึ๊บปึ๊บป้าหนึ่งทีคนหนึ่งร้อยล้าน damage นะคนตายไปสองตัวนะแล้วก็ระเบิดสลับเล็กน้อย ป้างโอเคฮะแล้วก็ฝังสีเงาใส่ดูซูเปอร์ราชาแต่ว่าติดไม่ยาท้อหนึ่งทีนะแล้วก็เสียความหวังไปฮะแล้วก็ชิบะบอมไปเลย ป้าง แล้วคือจีบยี่ไปฮะทุกคนโอเค สุดเรือต่อหนึ่งที แล้วเข้าไปปาหนึ่งปาสองฮะใส่แถวบน แล้วเคียนจิ้นต่อเนื่องฮะ ชิบะบอมไปหนึ่งที่ หัวมาถึงที่ทุกคนใส่ฮะเมื่อกี้ผมนะแต่ว่าไม่เข้าหรอกนะเก้าแสน damage งั้นขอย่าบอกขยี้หน่อยละกันปิ้นเนี่ย ต่อหนึ่งทีฮะ คือจิบวิใส่กระบองเหล็กฮะทุกคน อย่าตายล่ะ ยังมีโล่อยู่ฮะทุกคนโอเคโล่ช่วยชีวิตอยู่นะ งั้นก็ขออนุญาตปิดฉากด้วยชิบะบอมในการคนสุดท้ายอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปัง ยังไม่ตายเหรอ ต่อหนึ่งทีฮะโอเคตายเรียบร้อย อย่างน้อยก็ตายด้วยนะมือของชิบะนะตอนนี้ก็ได้ทำการอัดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนถือว่าอัดมานานมากนะแล้วก็นี่ฮะ จากตอนแรกที่เราอัดคือห้าโมงนะห้าโมงแบบนิดนิดนึงอ่ะห้าโมงสี่นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้คือห้าโมงห้าสิบห้าคนเกือบหกโมงนะ ผมขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนละกันฮะทุกคน see you again ทุกคนมาเจอกันคลิปหน้านะ